งวดที่ผ่านมาศูนย์เก้างามคักศูนย์เก้างามคัก
งามคัก
ศูนย์เก้างามอย่างแหงบ่มาเนาะ
เออ
บ่พากันมาเด้งามที่ใดบ่มาเนาะ
อ่า บ่มี
ถืออะไรก็
ฮะได้หาร้อยเงินฮะได้หาร้อยเงินไม่ออกกับเพื่อน
งวดประมาณห้าร้อยคูณห้าร้อยงวดเด้
งวดนี้จะเอาพันคูณพัน <laughs> งวดนี้จะเอาพันคูณพันเลย
คือว่าคอยแท้
รู้
เออ
อืมรู้ไหม
ห้าร้อยกับห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม
พันคูณพันมันต้องพันคูณพัน
จัดไปเลย
จับไปเลย
เดี๋ยวพี่น้องสิเอาจะให้จัด ไปเลยจัดชอบตัวไหนรู้ไหมชอบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
<laughs> เอา
อ่ะ
บอกค่อยๆก็ได้ยินคือเก่าละพันคูณพัน
ใช่
พันคูณพันซ้ำนี่ละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่
จ้า
สวัสดีครับ
ะ
อืม
แม่น้ำนี
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับผม
เป็นจังไดน้องงวดที่ผ่านมา
สวัสดีเอฟ ซีทุกคนนะคะเด้อ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกคนนะคะเด้อ
จ้า
วันนี้สิมีตัวเด็ดๆมาให้พี่น้องเด้อค่ะเด้อ
ฝันบ่ฝันบ่ฝันบ่
ว้า
ฝันค่ะ ไปหาลอตเตอรี่มาแล้ว
เมื่อคืนเด็ก
ให้
งวดที่ผ่านมาเป็นจังได
งวดที่ผ่านมาศูนย์เก้างามคัก
งามคัก
ศูนย์เก้างามอย่างแหงบ่มาเนาะ
เออ
บ่พากันมาเด้งามที่ใดบ่มาเนาะ
อ่า บ่มีผู้ใดคิดฮอดแม่น้ำนี่
โทรหาโทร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 หากับบ่มา
ศูนย์เก้า ใช่ยามบ่มาเนี่ยเข้าตลอดเลยเม็ดเดียวเลยศูนย์เก้าเป็นเลขที่เฮามักอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
เฮาก็ได้อยู่แล้วเนาะมันก็ตรงกับทะเบียนรถเฮาก็ฝันได้อยู่เนาะ
จ้ะ
ถืออะไรก็
ฮะได้หาร้อยเงิน
ไม่หาอะไรเงิน
สิได้ข่าวว่า
กับลอตเตอรี่
เลขนี้ก่อนวินเพิ่นสิให้ก่อนวิน
ให้ตลอดเลขศูนย์เก้าเป็นเลขมัก
อืม
อืม
แล้วฝันว่าพ่อใหญ่เฒ่าตายดิพ่อใหญ่เฒ่าตายคนเคยมันเคยมักศูนย์เก้าก็อายุแล้ว
อยู่ในอัน
จ้ะ
อยู่ในอันนั่นก็ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถ้าคนเฒ่าตายนะ
อืม
อยู่ในอันมวยบักแอปเปิ้ลนั่น
งวดนี้ไม่ต้องไปเอาตัวอื่นไกล
บ่
ฟันไปเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ว่าเขาจะมาฟันไว้เสีย
เจ็ดเก้าเก้ากิจ
มันไว้แท้
ฮะ
จัก
เอาซ้ำนั่น
ซ้ำจังซี่เลย
ใช่
มันฝันหรือจังใดอะเลขเลขได้มา
ถ้าฝันถ้าเลขสามนะมันสิมีหาสามกับเจ็ดสามซ้ำนั่น
เข้าอยู่บ่
สามเจ็ดกับห้าสามเจ็ดกับสามห้า
อืม
ทำมาสามเด้
ช่วงนี้หมานอยู่บ่ช่วงนี้หมานอยู่
ทำมาห้า หมัน เล้าก็ได้มันขึ้น
เราก็ได้เมื่อคืนนี่
เล้าก็ได้
เมื่อคืนได้ตัวใด
เลขสี่หก
สี่หก
กับศูนย์เก้า
เอามาขอหมองนี่ติ
ใช่ก็ของมันนี่เดนี่เลขแล้วเลขหลักฐานอยู่นี่เดนี่
มาขอปู
ใช่
ได้ตัวใดน่ะ
เมื่อคืนในเลขเราหกสี่หก
หกสี่หก
มันออกสี่หก
อืมจุดได้หกสี่หกเนาะ
ใช่
มันออกสี่หกเลย
ใช่
ก็พอแต่ได้อยู่
เล้าเขาได้กันด้วยในในบ้านในห้องเต็มอยู่ใช่ได้บ่อย
ได้ได้บ่อย เนาะ
เลขลาวเลขน้อย
เย็นลงไป
แต่งวดนี้แม่น้ำนีบอกว่าฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ให้สามตัวศูนย์เจ็ดเก้าเลขล่างเป็นหนึ่งเก้า
อืม ศูนย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เลขบน
ศูนย์เจ็ดเก้า
ใช่สิให้ขึ้นบนศูนย์เจ็ดเก้าเลข
อืม
ฝันว่าจังใดก็
สามตัว หึ
ฝันว่าจังใดบอกให้ฟังแหน่
เลขศูนย์เก้านะเอาเลขอันเก้าเจ็ดอ่ะ
จ้า
จ้า
มันมันฝันเกี่ยวแบบว่ามันฝันเคยเห็นฝันงูใหญ่ไหม
อืม
เคยฝันเห็นงูใหญ่มันก็ออกเจ็ดเก้าตลอดก็เลยมัก
อืม
แต่เป็นเลขเลขที่ฝันน่ะมันสิออกแม่นเคยเห็นบ่ฝันในหกสามฝันว่างูกินหน้าน่ะหน้าอายุหกสิบสามปีที่เฮาลงนอนมันก็มาออกงวดหลังเฮาก็เลยนำเป็นคนนำเลขงวดหลังงวดนี้มักเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า
อืม แม่น
อืม
หนึ่งเก้า
งวดที่ผ่านมานี่ได้ศูนย์เก้า
ได้ศูนย์เก้า
ตรงๆได้ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่ตั้งหลายใบได้ไปหาศูนย์เก้าแต่มันให้เป็นเลขบนเนาะ
เนาะ
อืมถ้าเป็นเลขล่างจะได้หลายบาทดิ
อันอันมุดดินได้บัดนี้ได้เท่าไหร่
พอดีได้หาร้อย
เอาได้
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ก็ถือว่าได้อยู่
ใช่ก็ซื้อซ้ำนั่นซื้อเลขบ่หลายตัวเด้
แต่ก่อนนี่ปกติ ตัวเลขแม่น้ำนี้นี่มักจะออกย้อนหลังเด้
เออตั้งศูนย์สามมาเลยให้หกสามให้ให้สามแปดกับ
อ่า
เดี๋ยวคือเถียงกันมานี่เถียงกันหกสามเองนี่
พี่ ฮะ
อ่า
เออ
จำได้ป่ะนี่
จำได้ออกหกสามอีกเลยเม็ดเดียว
ร้านไหนก็หกสามสามหก
เออ
น่ะเห็นบ่มาออก
หกสามสามหกก็จำได้
อ่ามันมาออก
จ่อยเห็นบ่
ออก
ย้อนหลังน่ะ
เห็นงวดสามแปดป่ะบอกก็เสียสีสมอ่ะบอกกับพี่คำพ้องน่ะออกสามแปดดิงวดหลังมาเป๊ะเลยแหละบ่ได้กลับเลย
นี่จะออก ออก อ่า มาตามดากก่อนจ้ะ
ออกล่างเป๊ะเลย
เนาะ
ออกล่างเป๊ะเลยเขาเลย
อืม
นี่เลขเขาตัวนี้ที่ตามมาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ก็เลยให้ให้ตามตาม
อ๋อติดตามตัวเก่าบ่
รอบนี้ก็เลยให้ตามตัวเก่าดู
ใช่ ใช่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดวัดบางด่านพาพี่น้องซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ๋อแล้วก็ฝันดีนำ
กับเก้าศูนย์ใช่เดี๋ยวสิตามตัวนี้
เอาเขียนเลยก็สั่น
เอาเขียนเลยเขียน
เขียน
เดี๋ยว
เลยจ้ะ
สามตัวศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้า
เว้าซื่อๆ เอฟ ซี สิบ่เห็นตัวเลขเพิ่นสิจำบ่ได้
เอาศูนย์เจ็ดเก้า
เอา
สามตัวก่อนเนาะ
ใช่
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
อ้าว
ศูนย์
อืม
เจ็ดเก้า
เจ็ดเขียนตามนะครับ เอฟ ซี จ๋า
อ้าวเขียนไปพร้อมๆกัน
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้านะครับเอฟ
แล้วก็
ซี จ๋า
เก้าหนึ่ง
แล้วก็เก้าอ่ะเราเขียนเนี่ยเก้าหนึ่ง
สามตัวมีหางเดียวนี่บ่
ใช่
แล้วก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้า
เก้าเจ็ด
หนึ่ง
หนึ่งเก้า
เก้าเจ็ด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
อ่าพี่น้องเขียนพร้อมๆกัน
เอาห้าสามกับกับสามเจ็ดด้วย
อ่ะตัวรองตัวกัน
ตัวรอง
กันไว้
สามห้าสามเจ็ด
กันไว้กันไว้สามห้า
อ่าสามเจ็ด
แล้วก็สามเจ็ด
ใช่
สามห้าแล้วก็สามเจ็ด
สามเจ็ด
บ่แม่นสิมาสามเจ็ดนี่ซะบ่
อืมใช่สามเจ็ด
อ่ะ
เพราะว่าสามเจ็ดยังไม่มากับเพื่อนสามแปดมาแล้วสามเก้ามาแล้วสามหกมาบ่อยแล้ว
อืม อันนี้แม่น้ำนีนะครับแม่น้ำนีแบ่งปันนะครับกับ
สามเจ็ดยังไม่มา
เอฟ ซี ทางทุกๆช่องนะครับวันนี้ได้มาถ่ายทำกันนะครับกับแม่น้ำนีวันที่งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับกับสามตัวที่แม่น้ำนีให้มาคือเลข
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้าหรือศูนย์เก้าเจ็ด
สอง
ศูนย์เจ็ดเก้า
อ๋อศูนย์เจ็ดเก้าเนาะเขียนศูนย์เจ็ดเก้าแล้ว
ใช่
แล้วก็สองตัว
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ่า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
ตัดลงมาให้
อืมโอ้ให้ไปกลับน้ำเนาะ
กั้นกั้น
คือว่าตัดตัวนั้นเพื่อนเนี่ยนะหัวตัดว่านะศูนย์เจ็ดนะ
ศูนย์เจ็ดอ่ะ
เพื่อนสิตัดว่าตัดลงใต้
ให้เพิ่นตัดเอา
บ่
สามตัวนี่
อาใส่ศูนย์เจ็ดหน่อยๆให้เพิ่นแหน่
เขียนทั้งใจได้ตัวเดียวเลย
เพื่อน
ตัวเดียว
เมืองเกิ้ง
ข้างใต้เห็น
ทาง
เลยน่ะ
อ่ะ
ไตเลย
ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเลยป่ะ
อ่า
เออนั่นนะใหญ่ๆไปเลยกลางๆนั่น เออมาที่นี่
แล้วเก้าศูนย์บ่เอาติ
เก้าศูนย์มันออกแล้ว
ออกก็ดี
เก้าศูนย์ออกแล้ว
เอาออกแล้วออกอีกก็ได้เด้
ห้ามันออกอีกเด้
บ่บ่ออกอีกบ่ฝันเกี่ยวศูนย์
โอ
ฮะ
บ่เอา
้
เออมันบ่มาถ้ามันออกแล้วเออถ้าเก้าศูนย์บ่เคยซ้ำกัน
มามาเด้
ถ้าเลขเก้าศูนย์ออกแล้วบ่เคยออกหลายรอบบ่เออออก
อืม เอาเอา
อ่ะโชว์
ซ้ำกัน
เอาเอาเอาโซโซโซ
ถือว่านี่
คือค่ะ
ตามนี้เนาะ
อ่า
ตามนี่เพิ่นก็เบิ่ง
นี่นะคะเด้อแนวทางแนวทางแม่น้ำนีค่ะ
ถูกไหม สามตัวศูนย์เจ็ดเก้า
ใช่
อืม
นะนะครับก็ตามนี้นะครับกับการแบ่งปันนะครับกับแม่น้ำนีใครชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิงเนาะ ใครบ่มักก็เบิงไว้ก่อนจดไว้ก่อน
ไปหาลอตไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อเด้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไปหาลอตเตอรี่ไว้เนี่ย
นะ ในตัวนั้นนะมักตัวใดเนี่ยอ่ะปากกาแดงให้เพิ่นนะ
เอาในตัวนี้ชอบสุดเหรอชอบสุด
แต่มันสุด
ปากกาแดง
ชอบตัวนี้
ชอบที่สุด
วงกลมเองเลย
มามาจะวงกลมให้วงกลมแดงๆให้
ให้ให้แม่น้ำมีวงกลมอ่ะวงกลม
เออให้เพิ่นคมๆให้เนี่ยอ่ะปากกา
เอาไล่เป้เด้อไล่เป้
ชอบสุดตัวไหน
อ่ะ
หืม
เอาไล่เป้ไล่ไงนั่นแหละ
อืม
วง
เนี่ยอะไรอ่ะ
แมน
มามา
ชอบสุดตัวนี้
วงกลมเลยอ่าอ้าว
อ
อ๋ืม
อคือมักตัวนี้
ตัวรองตัวไหนตัวรอง
ชอบที่สุด
ตัวรองตัวนี้
อ้าว
เอา
อ่ะ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดละ
เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน
เก้าหนึ่ง
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างวงกลมตัวไหนข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ ข้างล่างชอบตัวนี้
อ้าวอ้าว
อืม
อ่ะ
นะ
จัดไปพี่น้องวงกลม
จัดไป
ชอบส่วนตัว
สีแดง
ใช่
ใครมักก็จัด
ๆอืม
นะ
ไปขัดกับพัน
ใครขัดก็ผ่าน
<laughs> ว่าหยังก็ว่าน้ำ
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าตัวฟัน
อ่า
อ่า
หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเอ้ยปูบอกว่าให้ไปหาลอตเตอรี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งได้หลายเด้อปูบอก มันสิมาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพิ่นเคยบอกจังซี่มันก็ออกเด้
อืม สาธุนะปู
อืม
จ้ะ
เนาะ
เพิ่นเพิ่นมาปลุกว่าไปหาเลขเด้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าระวังสิมื้อเช้าได้ไปหาลอตเตอรี่บ่ทันได้ดอก
สาธุ จ้า
หนึ่งเจ็ดบ่มักบ่
อืมบ่หนึ่งเจ็ดบ่มักมักหนึ่งเก้าเพราะว่าปีนี้ปู่บอกว่าสิมาเก้าทั้งปี
อืม อืม
ปู่บอกว่าเลขสิมาเก้าทั้งปีเลยปีนี้
ปีนี้
เริ่มต้นจากเก้า
เริ่มต้นจากเก่า
ปู่บอกมันจะไล่กันเลย มันจะเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้วเก้าหนึ่งไล่กันเลยปู่บอก มันสิมีแต่เก้าทั้งปีเลยปีกายหกทั้งปี
อืม
ปีนี้เก้าทั้งปี
อ่า
เป็นปีที่
ข้างล่าง
ข้างล่าง สาม ห้า สามห้า เลขล่าง
อ่า
แม่นบ่
ใช่เลขล่างสามห้า
อืม
ถือแค่บ่
ออกแน่แน่นอนสามหกออกแล้วสามเจ็ดออกแล้วเหลือสามห้ายังไม่ออกกับเพื่อน
จัดไป งวดประคันห้าร้อยคูณห้าร้อยงวดเด้
งวดนี้จะเอาพันคูณพัน <laughs> งวดนี้จะเอาพันคูณพันเลย
คือว่าคอยแถ
รู้
เออ
อืมรู้ไหม
ห้าร้อยกับห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม
พันคูณพันมันต้องพันคูณพัน
จัดไปเลย
จัดไปเลย
เดี๋ยวพี่น้องสิเอาจะให้จัด ไปเลยจัดชอบตัวไหนรู้ไหมชอบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
<laughs> เอา
เม็ดเดียว
อ่ะ
บอกค่อยๆก็ได้ยินคือเก่าแหละพันคูณพัน
ใช่
พันคุณพันซ้ำนี่แหละครับ
ครับผม
ขอบคุณแม่น้ำนี่หลาย ๆ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
อ่า พบพอกันงวด
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
หน้าครับผมสวัสดีครับ
ับ
ผม
งวดหน้าพอกันอยู่เนาะ
จ้ะ
ยังพอกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ไป อยู่ตลอด
อ่า
อ๋อ
จนกว่าไป
ยังอยู่
จ้าจ้าโอเค
จะให้แนวทางตลอด
ได้ได้ข่าวว่าเพิ่นไปเมืองนอก
จ้า
อืม
โอเค